สวัสดีทุกคนทางบ้านนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะที่จะพาทุกคนไปชมรถทั้งหมดที่มีในร้านนะคะ รถของเราตอนนี้มีกี่คัน มีคันไหน มีโปรอะไรบ้างนะคะอย่าลืมนะคะ ก่อนดูกดติดตามให้มินก่อนนะ ถ้าเกิดว่าดูใน YouTube นะคะ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูใน Facebook ค่ะ กดติดตามแบบ See First หรือว่าเห็นโพสต์ก่อนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ จริงๆ แล้วอ่ะก็อยากจะไลฟ์สดพูดคุยกับทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ติดที่ลูกค้าค่อนข้างจะเยอะนะคะเนาะ ก็เห็นแล้วแหละที่มีคอมเมนต์นะคะ ก็ทำไมโทรมาไม่รับนะคะเนาะ <laughs> ก็ขอบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะแน่นจริงๆนะคะแอดมินเราก็อาจจะไม่พอเนาะ ก็เลยวันนี้นะคะ หาเวลาว่างแล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนชมพร้อมๆกันเนาะว่ารถของเรามีอะไรบ้างแล้วแต่ละคันมีโปรโมชั่นอะไรนะคะ วันนี้มินทำคลิปกันวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 นะคะ ถ้าเกิดมาดูแล้วนะคะ แบบรู้สึกว่าเป็นคลิปย้อนหลังนะคะ ให้แนะนำให้เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นไปดูคลิปแรก ๆ สุดนะคะ เราก็จะอัปเดต <laughs> คือจะบอกว่าอัปเดตตอนไหนก็ไม่ได้เพราะว่าบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามให้มินก่อนละกัน แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนสามารถติดตามมินได้นั่นก็คือ Line ค่ะ แอดไลน์หามินก่อนได้เลยนะคะ ที่ Line @KHONCM นะคะ แอดไลน์ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวน้องเขาแอดมินน้องเขาก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะ อยากได้รถมือสองไปใช้สักคันหนึ่งอย่าลืมนึกถึงน้องมินรถมือสองคนเชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามีรถคันไหนแล้วมีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ